กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้โหผิดพลาดเลยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะครับเนื่องจากว่า ผมทำคลิป เสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็อัปโหลดปรากฏอัปโหลดไม่ได้นะครับคือผมเคยเป็นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับคือทำคลิปจบแล้วอัปโหลดไม่ได้เนื่องจากว่า ไม่รู้มันเกิดอะไรคือเหมือนกับไฟล์เนี่ยมันมันเสียหรืออะไรสักอย่างเวลาเพราะว่าก่อนที่เราจะผมจะเอาไปอัปโหลดเนี่ยมันจะต้องไปเข้า เข้าโปรแกรมแบบแปลงตัดต่อก่อนอาจจะเป็นการไฟล์เสียจากการแปลงแปลงไฟล์นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ตอนแรกผมจะลงประมาณไม่เกิน สี่ห้า ทุ่ม ตอนนี้โอ้โหแกอัปโหลดตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่เน็ตนะครับไปไปมา กลายเป็นว่า เนี่ย ต้องมาตั้งทำตีหนึ่งตีสองนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า รวมฮิตสมเด็จนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ผมโดนต่อว่าจาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องเราเนี่ยหลายท่านเลยที่ว่าเป็นขาประจำมันอยู่เนี่ยทุกคืนทุกคืนเนี่ยบอกว่า ทำคลิปอย่างเมื่อคืนเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับดูพระไม่ชัดนะไวไวมากนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จนะครับอยากให้ดูพระสมเด็จ ที่แบบองค์ ที่ว่ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดูให้ดูชัดๆหน่อยนะครับไม่รู้เนื้อหาไม่รู้เรื่องเลยนะครับอยากให้แบบทำเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหเอามากองกองสเปะสปะนะครับอันนี้ก็กราบขออภัยจริงนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพระเก่านะฮะแต่เหมือนกับผมเอามารีรันนะครับจากคลิปที่แล้วเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากว่า เอ่อนั่นแหละฮะแก้ตัวจาก คือเน้นขายมากไปหน่อยนะฮะยอมรับเลย เอฟ ซี นะฮะเน้นขายคือผมก็ไม่ค่อยได้แบบมาคุยเล่นกับ เอฟ ซี อะไรเหมือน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 แต่ก่อนนะครับ เอฟ ซี คืออยู่ดีก็แบบเอามาขาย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 เลยนะฮะแล้วก็มาถ่ายรูปดูหลังไมค์นะครับไม่ค่อยได้ให้ เอฟ ซี ให้ดูเนื้อหาในคลิปวิดีโอมากมากนักนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้อง มาแก้ตัวนะครับ เอฟ ซี โดยเฉพาะสมเด็จอ่ะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกนะครับ ใน ไลน์ นะครับก็ ผมก็จะส่งนั่นให้นะครับเมื่อคืนจะว่าไปก็ขายได้เยอะนะครับ เอฟ ซี เรียกว่าเกินครึ่งนะครับ เอฟ ซี ที่เหลือก็ส่วนใหญ่เป็นสมเด็จนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินหรือว่าอย่างอื่นก็เครื่องลงเครื่องรางก็หมดนะครับ เอฟ ซี ตะกรุดก็เหลืออยู่ อดอกเดียวนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะ ดอกนี้นะครับให้ดูเลยนะครับให้ชมเลย นี่นะฮะ ตะกรุด เขาบอกว่าเป็น หลวงพ่อนอนะครับหลวงพ่อนออยุธยานะฮะหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นถ้าเป็นหลวงพ่อนอข้างในน่าจะเป็นหนังนะครับเป็นหนังนะครับผมเป็นหนังอะไรหนังเสือหนังอะไรนะฮะผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติแน่นอนชัดเจนนะครับผมนะฮะ ก็โบแดงนะครับองค์นี้โบแดงนะครับดอกนี้โบแดงนะครับก็อันไหนดูกันเยอะแล้วเนี่ยผมก็มาวางประดับแผงไว้อย่างนั้นแหละนะครับ เอฟ ซี ก็ หมายถึงว่า เอฟ ซี อาจจะเห็นบ่อยแล้วนะครับผมนะฮะแต่วันนี้คือ ที่ เอฟ ซี เม้นมาเลยบอกให้ดู F สมเด็จนานๆหน่อยนะครับผมไม่ใช่เอามาวางกองกองนะฮะกราบขออภัยนะฮะกราบขออภัยนะครับผมวันนี้มีใหม่อะไรบ้างที่ว่ายังไม่เคยลงนะฮะถ้ายังไม่เคยลงก็น่าจะมีอยู่แค่ มีนะฮะมีองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยลงยังนะแต่คิดว่าน่าจะยังไม่เคยลงนะครับนี่ฮะแล้วก็มีซุ้มกอนะครับแล้วก็มี อ่านี่ฮะจอบใหญ่นะครับผมจอบใหญ่นะครับอ่ะดูอะไรก่อนดีนะครับดูของใหม่ก่อนนะครับนี่ซุ้มกอองค์นี้ไม่ได้ส่งประกวดนะครับองค์นี้ไม่ได้ส่งประกวดนะครับนี่ฮะมันจิตรางวัลนะครับผมนี่นะฮะ ดูกันนะครับเนื้อหานะครับนี่ฮะ เอฟ ซี บอกอย่างเมื่อคืนไม่เอานะแบบแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะกราบขออภัยจริงๆนะครับบอกบอกจานแสบนี่โอ้โหนับวันจะแบบเน้นแต่ขายอย่างเดียวไม่คุยไม่อะไรเลยนะครับผม กราบขออภัยจริงนะครับ เอฟ ซี อ่ะเนี่ยซุ้มกอนะครับผม นี่นะครับ นะฮะเนื้อก็หนึกนุ่มเลยนะฮะแหมพูดเป็นสมเด็จเลยนะฮะซุ้มกอนี่เขาต้องมีอะไรฮะแร่มะขามนะครับนี่นะฮะ มีไหมครับแร่มะขาม ไม่มีก็ต้องมีนะฮะพูดสักขนาดนี้แล้วนะฮะซุ้มกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็นี่นะฮะของใหม่นี่ก็น่าจะ นี่ฮะจะเป็นตระกูลพระ กุกำแพงเหมือนกันแหละนะครับผมนี่ฮะ คือชอบมากๆตรงที่ว่า นี่ฮะ สร้อยคออะไรเงี้ยเขาคมนะฮะพิมพ์เขาคมชัดลึกมากๆนะฮะเนื้อก็นี่ฮะเก่าอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผมนี่ เนื้อดินนะครับผมเพราะว่าเป็นกุกำแพงนะครับผม ใช่หรือเปล่าเนี่ยนะเนื้อก็ค่ะเนื้อหาก็จะประมาณเหมือนพระซุ้มกอเลยนะฮะมีลงมีแร่นะครับมะขามนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ ครับผม ก็ แต่ละองค์ถ้าเป็นเนื้อผงเนื้ออะไรผมก็อาจจะให้ดูแบบพักหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ก็เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะฮะต้องขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะครับคือบางคนชอบนานบางคนชอบแบบ ไวนะฮะบางคนที่แบบจะซื้อ <laughs> อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะแต่บางคนที่แบบอ่ะชอบดูนะครับชอบดูชอบผมขยายดูในคลิปอะไรเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละฮะ บ่นกันนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็นี่ พระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับผมก็น่าจะเป็นสายใต้แหละครับผมหมายวันนั้นในงาน อะไรที่ผ่านมาเนี่ย ไปเจออยู่องค์หนึ่งโอ้โหเปิด คือพิมพ์คล้ายๆกันเนื้อเหมือนกันเลยนะแต่พิมพ์ไม่เหมือนนะฮะเพราะเขาเป็นพิมพ์ปั้นใครปั้นมันอยู่แล้วนี้นะครับผมไม่จำไม่เหมือนกันนะครับแต่ละองค์เนี่ย นะครับ นี่นะฮะเก่าบึกนะครับ เอฟ ซี โอ้เขาเปิดแบบเจ็ดแปดพันนะฮะ เอฟ ซี นี่อันนี้ผมเปิดแค่ สามพัน นะฮะคือวันนี้เปิด สามพัน เหมือนเดิมทุกองค์นะครับ เอฟ ซี เนี่ย เปิด สามพัน เหมือนเดิมทุกองค์นะครับ องค์ละ สามพัน คู่ละ ห้าพัน นะครับผม เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็บอกตรงเลยว่าเสมอทุนขาดทุนนะครับผมน้อยองค์ที่ว่าจะซื้อมาแค่องค์ละประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาทนี่นะครับโดยเฉพาะเนี่ยอย่างตะกุงตะกุดเนี่ย เนี่ยนะฮะเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงนะครับดอกนี้ตะกุดหลวงปู่ศุขเนี่ยตอนแรกผมเปิดเป็นหมื่นนะครับ เอฟ ซี แล้วก็มาลดเหลือ แปดพัน หกพัน นะครับการต่อไม่โดนกันนะฮะ จริงๆตอนช่วงพิฟิตเนี่ยก็มีมาต่อกัน สามสี่พัน ผมก็ไม่ได้ขายนะฮะดึงนะฮะดึงดึงนะฮะดึงไปดึงมาขาดนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ ดึงไปดึงมาขาดซะได้นะฮะนี่ฮะรักล้าวลานนะครับผมรักล้าวลานเลยนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม เจ้าของบอกเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะวันนี้ นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหมือนเดิมนะฮะเอาองค์ละ สามพัน นะครับรายการละ สามพัน คู่ละ ห้าพัน นะครับสององค์ ห้าพัน นะครับหรือยังไงไหวเท่าไหร่เอาเยอะปิดเยอะมาคุยกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะใครต้องการมาขายเอาไปขายต่อออกต่อนะครับนี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อไปนี่ก็โอ้โหต่อกันแคล้วคลาดกันหลายท่านเลยนะครับผม พ่อไป รูปไข่นะฮะพ่อไป นี่นะฮะรอโบราณนะครับผม นี่ครับผม อันไหนก็ที่ดูบ่อยแล้วก็อาจจะให้ดูแป๊บเดียวนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะเน้นพวกสมเด็จหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า อันนี้เหรียญ คือยังที่ว่า เอฟ ซี บ่นกันมานะครับนี่ อันนี้ก็เหรียญน่าจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเหรียญหล่อนะครับผมอ่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็เบื่อกันนะครับ อ่ะนี่ฮะจอบอันนี้มาใหม่นะครับ ไม่ได้ส่งประกวดเนื่องจากว่าเนี่ยครับ กลัวสู้เขาไม่ได้นะเนื่องจากเนี่ยตรงหัวหลวงพ่อมันเป็นหล่อไม่เต็มนะครับผมนี่ฮะ คลาสสิกนี่ครับจริงแล้วตั้งใจจะเปิดสักห้าหกพันแหละนะเพราะว่า ไม่ไม่สวยแต่คลาสสิกนะครับ แต่ก็เอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี นะฮะจอบใหญ่นะครับเอามาดึงหน้าพระนะครับผมเอา สามพัน คู่ละห้านะครับผม เอาถ้าเอาองค์เดียวนี่ขอ สามพัน ไม่ลดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ ขอ สามพัน คู่ละ ห้าพัน นะครับผม นะครับ หลังก็จะยุบๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนื้ออมเขียวนะครับผิว แดงนะครับผม ผิวแดงนะครับนี่ฮะเนื้อเขียวปัดนะครับนี่ฮะ แยกกันออกระหว่างเนื้อนะตัวเนื้อโลหะกับผิวนะครับผิวก็คือ ผิวผ้านะครับผม เนื้อในก็คือเนื้อโลหะจริงๆอ่ะผิวก็คือผิวที่เคลือบเคลือบอยู่นะซึ่งจะบ่งบอกความเก่า ฐานะความเก่าต่างๆนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินนะครับไม่ไหนกันหลวงพ่อดูหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ก็ นี่ผมเปิดอยู่ ลงมาแต่คลิปก่อนแล้วนะครับผมเปิดอยู่ หกเจ็ดพัน นะครับผมนี่นะฮะวันนี้เอามาดึงหน้าพระนะครับเอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี นะฮะองค์ละ สามพัน ทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับอย่างเงี้ยคือขาดทุนอยู่แล้วนะครับขาดทุนอยู่แล้วแหละนะครับขายถ้าตีคู่ไปปุ๊บเนี่ยขาดทุนทันทีเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับแบ่งปันกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ แบ่งปันกันนะครับนี่ติดที่สองนะครับ เอฟ ซี องค์นี้ติดที่สอง อ่านะฮะนี่นี่ฮะโบเหลืองนะครับที่สองนะครับจากงานล่าสุดเลยนะครับ นี่เพิ่งลงไปคลิปเดียวนะครับ เอฟ ซี บอกตรงก็เสียดายนะครับแต่ว่าก็ยังว่าแหละนะฮะถ้าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเนี่ยก็จะขายยากนะครับเวลาเราเราเปิดโปรโมชั่นอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยที่สองนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่า ครับ พระขายแพงต้องใช้เวลาอยากได้ขายไวก็ต้องขายถูกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็โอ้โหนะฮะ ใน YouTube นี่ก็ เขา ขายกันเรียกว่า คึกคักเลยนะครับผมเปิดมานี่เรียกว่าเจอแต่ แบบช่องขายพระนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็เป็นธรรมดานะครับผมเป็นธรรมดานะครับผมก็นั่นแหละฮะ ถัดไป เป็นองค์นี้นะครับสมเด็จอ่าเอ้ยเอานี่ก่อนก่อนอื่นนะผมให้ดูอื่นก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นสมเด็จ อาจจะต้องนานหน่อยนะครับอ่าอาจจะต้องนานหน่อยเพราะว่าใช้แล้วกันนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับอ่ะ เอฟ ซี ขอมาซูมๆหน่อยนะครับอ่านี่ฮะโลหะเหลืองอมเขียวนะครับผิวแดงนะสนิมออกแดงนะครับผม นะฮะไม่เดิมหรอกครับสภาพก็จับสภาพใช้มานี่นะครับผม เนี่ยความคลาสสิกของหล่อโบราณนะครับผม ความคลาสสิกของหล่อโบราณนะครับผม เต่าพญาเต่าเรือนตัวนี้ ดีกรี ที่สองนะครับดีกรีที่สองนะครับผม ดีกรีที่สองนะครับโบเหลืองนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะนี่นะฮะ ราคาเดิมนะครับผม สามพัน นะครับสององค์ ห้าพัน นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ มาถึง น่าจะเหลือแต่สมเด็จแล้วมั้งนะครับ เอฟ ซี อย่างอื่นดูหมดอ๋ออันนี้ดูยังอ่ะอ๋อดูแล้วนี่แหมผมนี่ประสาทแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ เอฟ ซี ร้องขอกันมานะครับอ้าวไล่ไปเลยนะครับรวมฮิตสมเด็จนะครับองค์แรกนะครับผม สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่ฮะโบแดงนะครับผมนะฮะ ปกติสมเด็จเนี่ยผมขายไม่เคยต่ำกว่าองค์ ห้าพัน หกพัน ถูกสุดไม่เคยต่ำ สี่พัน นะครับวันนี้นะครับผมลดเนี่ยฮะ วันนี้นะครับผมโปรโมชั่นเหมือนเมื่อวานแหละนะครับลดกระหน่ำ summer sale กันเลยนะครับผม แต่เมื่อวานเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ว่า เอฟ ซี หลายท่านเครื่องเลยสายสมเด็จเนี่ยบอกโอ้โหอะไรดูกันแป๊บแป๊บแป๊บเดียวไม่ทันอะไรเลยนะครับอ่ะ วันนี้นะฮะจัดให้นะครับผม สายสมเด็จนะครับดูกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ขยายดูกันแบบ ลึกซึ้งเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะนี่นะครับ สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับอันนี้เนื้อออกโซนออกขาวๆนะครับ ขาวๆมุ่นๆนะครับผม เพราะนั้นคลิปนี้จะนานหน่อยนะอ่ะผมจะให้ไล่ดูเนี่ยอ่ะนี่ครับ เอฟ ซี ตามใจ เอฟ ซี นะครับอ่ะ นี่ครับด้านข้างนะครับผมด้านข้างนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังนะครับผม ขยายดูกันนะครับอ่ะ นะ ก็ธรรมดานะคนเราแบบคนติดตามผมก็เรียกว่าหลักหมื่นนะก็จังว่าคนดูก็คือก็หลากหลายนะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับอ่ะผมจัดให้นะครับผมสำหรับที่เรียกร้องกันมาอ้าวนี่ฮะสมเด็จนะครับผม อยากดูกันนานๆนะครับแต่ละองค์เนี่ยอ่ะ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะ ดูเพิ่มนะฮะผมก็จะส่งให้ทางไลน์ นะครับ เอฟ ซี แต่ก็ ว่า เอฟ ซี บางคนบอกเนี่ยซื้อคือบางคนแบบอ่ะซื้อแบบ กลางอากาศเลยไม่ไม่ต้องไลน์ละงานมาปุ๊บบอกปิดนั่นปิดนี่เลยนะครับผมบางทีไม่ต้องส่งนะอ่ะถัดมานะครับที่สองนะครับทรงเจดีย์นะครับนี่ นะครับอ่ะเนื้อออกเหลืองนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับผม นะฮะ ทำใจนะครับ พี่น้องที่ นะฮะอ่ะขยับไป สมเด็จนะครับ สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้นะครับผมอันนี้เนื้อออกโซนเหลืองๆนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะนี่ นี่นะฮะ ฮะ องค์ละ สามพัน ทุกองค์นะครับผม สามพัน ทุกองค์คู่ละ ห้าพัน นะครับ คู่ละ ห้าพัน นะครับ เนื้อหาครับผม เมื่อคืนผมก็ยอมรับเลยว่าปุ๊บปั๊บหน่อยนะครับผม แต่ก็ ไปเยอะเมื่อคืนนะฮะโดยเฉพาะสมเด็จแบบปิดทององค์นั้นโอ้โหแย่งกันเลยนะฮะแย่งกันเลยนะครับราคาองค์ละ สามพัน นะแย่งกันเลยนะฮะ พิมพ์อะไรปกโพอ่ะนะครับ เอฟ ซี นะครับแย่งกันเลยนะฮะ ถัดมาสมเด็จเนื้อเน่าๆนะครับผม เด็จเนื้อเน่าๆนะฮะนี่ ที่สองนะครับผมนี่ อันนี้จากงานเนื้อนะฮะไทยหน้ามาแล้วครับผม ดูดิว่าเน่าจริงไหมอ่ะ ผมก็ให้ดูไป นอกจากสองรอบแล้วนะอันนี้นะครับผม ก็ไม่ขัดแล้วครับนะฮะจัดให้เลยนะครับผมเพราะบางทีผมก็รู้สึกแบบเหมือนรู้สึกผิดเหมือนกันนะครับที่แบบเออ มาให้ดูปั๊บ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 คือเน้นขายอย่างเดียวไม่ได้ว่าเน้นคุยเน้นอะไรเน้นส่องอะไร ให้ เอฟ ซี เลยนะครับจนในสุดก็บ่นกันมาอ่า โอเคนะครับยอมรับผิดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ครับ แต่บางทีบางครั้งเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าจังหวะแบบ Wi-Fi ไม่ดีหรือว่า มีปัญหาเรื่องเน็ตอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ผมอาจจะขออนุญาตนะเอาไวหน่อยเพราะว่า คือมันจะ อันนี้เนี่ยผมทำครั้งที่สองมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยคลิปเนี้ยนะฮะเนี่ย ก็เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่า เอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่า เนี่ย เน่าๆนะฮะ ถ้าเกิดไปอยู่ช่วงจังหวะที่แบบ เน็ต Wi-Fi ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาถึง อ่า นี่เลยนะฮะ สมเด็จนะเมื่อคืนที่เมื่อคืนผมไม่ได้ลงนะครับผม องค์นี้นะครับนะนี่ ก็ให้ไปดูดูกันทิ้งแล้วนะครับผมเป็นเหมือนองค์พระเอก เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม เนี่ยพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผมโบแดงนะครับผมนี่นะปกติต้องมี แปดพัน หมื่นหรือเป็นหมื่นนะหมื่นกว่านะวันนี้อ่ะโปรโมชั่นกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะฮะ โบแดงนะครับ งานล่าสุดเลยนะครับ นะฮะ ดูงานก่อนนะนี่ นะครับ อธิบายด้วย ภาพกันเลยให้ดูแบบ คมชัดแบบ สี่ เค กันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผม สามพัน ทุกองค์นะครับ สามพัน ทุกรายการจะเลือกจะรวมจะอะไรยังไงองค์ไหนก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ นี่ ต้องนานกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะฮะอ่ะ นะครับ ยังไงก็ ทักมาเพิ่มนะครับ เอฟ ซี ถัดไปก็พิมพ์ใหญ่เหมือนกันจะเป็นที่สองนะครับงานเดียวกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับนี่อ่ะกล่องให้ดูนะครับ นะฮะอ่ะ เหมือนองค์นี้เขาจะจะเคืองกว่าองค์เมื่อกี้หน่อยหรือเปล่านะฮะ เป็นพิมพ์เดียวกันแต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ซื้อมาอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะอันนี้เนื้อออกโซนเหลืองๆนะครับโซนเหลืองๆนะครับ นี่นะฮะ หรือว่าการตัดขอบตัดอะไรนะฮะ ทำให้ดูดูเล็กดูใหญ่ต่างกันนะฮะ นิดๆนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ ราคานี้ก็ขออนุญาตขายจบเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะจะมีใบไม่มีใบจะมี เอ่อรางวัลไม่มีรางวัลนะครับผม เอฟ ซี นะฮะขอขายจบเลยนะครับขออนุญาตขายจบเลยนะครับผมองค์ละ สามพัน คู่ละ ห้าพัน นะครับผม นะฮะ ขยายแล้วนะครับ มีหลุดนิดนึงในชำรุดนิดนึงนะครับ ถัดมาเป็นโบแดงนะครับผม พิมพ์ฐานแซมนะครับผม นะครับฐานแซมนะครับ โบแดงฐานแซมนี่อ่ะ ซูมดูกันเลยนะชัดๆเลยนี่นะ เป็นอย่างนี้นะครับเนื้อหานะครับนี่ นี่อ่ะ จับนิ่งๆอ่ะ ฐานแซมนะครับโบแดงจากงาน อาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะครับผม นะฮะ นะครับ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ ครับ สุดท้ายนะครับโอ้โหพระเอกเลยนะครับ เมื่อคืน องค์บัวแดงเนี่ยแย่งกันเต็มเลยนะฮะองค์บัวแดงลงรักปิดทองนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็ขอเสนอนะครับที่สองนะฮะซึ่งความสวยแทบไม่แตกต่างกันแต่ไม่ได้แบบไม่ได้มีลงรักปิดทองนะครับ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับนี่ ดูกันเลยนะครับ ผมว่าจะสวยคมชัดลึกกว่าองค์ที่หนึ่งด้วยนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผม แต่นั้นน่าจะได้ที่หนึ่งเพราะว่ามีรักมีทองหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ นะครับผม ให้ดูกันแบบ สะใจเลยนะฮะ ขยายให้ดูกันแบบสะใจเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็บอกว่าสมดงสมเด็จนี่ก็เล่นแค่ชอบกันนะครับผม นะก็แล้วแต่สะดวกนะมุมมองก็ต่างกันนะครับแต่ละคนนะครับ เอฟ ซี นะ อย่างผมเนี่ยผมยอมรับเลยว่า ดูไม่เป็นนะครับพิมพ์บางทีลืมเลยนะครับก็เพิ่งจะมาตอนหลังนี่เองนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีดวงนะครับกับการขายพระสมเด็จนะครับผมขายถูกขายได้นะครับขายแพง เป็นหลัก หลักแสนหลักล้านอะไรก็ไม่เคยนะครับหลักหมื่นยังไม่เคยเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะอาจจะมีเนี่ยนานๆทีแต่ก่อนแบบขายได้มั่งนะ องค์เป็นหมื่นนะแต่อาจจะไม่บ่อยนะครับผม เนี่ย แต่ก็ทุนก็ไม่ใช่ ธรรมดานะระดับขายได้แบบนั้นเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ขายเป็นหมื่นเนี่ยทุนก็ต้องโอ้โห บางทีอาจจะ อาจจะถึง หกพัน เจ็ดพัน ก็มีนะครับผม นะในช่วงแรกๆที่ว่าฟิตฟิตมานะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ อ่ะยังเหลือขาดเหลือตรงไหนที่ยังไม่ได้ดูมั่งนะครับ เอฟ ซี ฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ นะต้องขออภัยจริงเมื่อวานที่แบบปุ๊บปั๊บแล้วเอามากองเปะสปาแบบ เอฟ ซี แบบบ่นกันมาบอกโอ้โหอย่าทำอย่างนั้นเลยนะไม่ ทำงั้นแบบ ดูไม่ นั่นเลยนะครับอาจารย์แสบนะคุณแสบนะครับ <laughs> โอ้โหจะเดี๋ยวนี้แบบ ยังไงอะ ตามที่พูดกันมาตามความใจคือแบบว่าเออเห็นผมขาย ขายดีจะจะขายอย่างเดียวไม่พูดไม่คุยเลยนะไอ้ก็จะ ขายกันหลังไมค์อย่างเดียวเลย <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละเจตนาที่จะบอกกล่าวกันนะก็ต้องกราบขออภัยนะหลายๆครั้งเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง หรือว่า add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยหรือว่า add ไลน์ที่ลิงก์นะครับใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับกดเข้าไปเลยที่ add ไลน์นะครับก็จะเด้ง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 มาเลยนะครับผม แล้วก็สนใจตรงไหนก็ แคปมาแล้วก็ส่งรูปมาถามราคาคุยราคาต่อรองนั่นกันนะครับผม นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ